พระอาจารย์หมอเขียวด็อกเตอร์ใจเพชรกล้าจน ได้ยินไหมคะ
ได้ยินค่ะ
ชื่อชลิดา วรรณเกษมสุขค่ะ วันนี้อยากจะ มาส่งการบ้านเรื่องที่ว่ากิเลสมันบอกไม่ให้ตื่นขึ้นมาตอนตี 4ออกกำลังกายนะคะ ก็เลยบอกกับกิเลสว่าถ้าเราไม่ตื่นมาตอนตี 4ออกกำลังกายพร้อมอาจารย์นี่เราจะไม่ได้พลังจากอาจารย์ แล้วก็ หมู่มิตรดีกับครูทั้งทุกท่านนะคะ ก็เลยบอกว่ายังไงก็ต้องตื่น ถ้าเราทำคนเดียวมันก็จะได้พลังคนเดียวนะคะ ก็เลยตื่นในสวาที่ก็ตานี่ก็ยังปิดอยู่ค่ะ แต่ว่าก็ลุกขึ้นมาสู้ออกกำลังกายจนจบคอร์สนะคะ ก็เลยว่าเราชนะมันแล้วนะที่ว่า มันบังคับให้เรานอน แต่เราจะไม่นอนแล้วว่าถ้าเรานอนนี่เราก็จะไม่ได้ออกกำลังกายพร้อมกับอาจารย์ ก็เลยตื่นขึ้นมาได้ทำแล้วก็ เลยว่า เราค่อยๆค่อยๆตัดกิเลสออกทีละอย่างที่อย่างโดยที่ว่าตามใจตัวเองนี้นะคะ ก็เลยอยากมาส่งการบ้านในเรื่องที่ว่าเราต้องเอาชนะกิเลสให้ได้ อย่าไปตามใจมันทุกเรื่องเลยค่ะ ก็ขอส่งการบ้านแค่นี้นะคะ วันนี้ขอขมาเลยนะคะ ที่ไม่ได้เปิดกล้อง
ค่ะอนุโมทนาค่ะ
สาธุค่ะ
กิเลสคุยกันรู้เรื่องนะคะแล้วเราก็พาเข้ามาออกกำลังกายนะคะพากิเลสนั่นแหละมาออกกำลังกายด้วยเลย
ค่ะ
แล้วรู้สึกดีไหมได้ถามกลับไปไหมกิเลสหลังออกกำลังกายแล้วดีไหมเนี่ย
หลังออกกำลังกายรู้สึกว่ามันดีนะคือเราต้องชนะมันให้ได้นะคิดแต่เอาชนะมันให้ได้ถึงตาจะหลับก็ช่างจะเอาชนะมันได้ มันค่อยๆอ่อนไปอ่อนไปจนทำจนจบเลยค่ะ แล้วก็ฟังธรรมะจนถึงเท่าเวลานี้เลยค่ะ ตั้งแต่ตี 4มา แล้วก็ฟังทุกท่านค่ะค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
รู้สึกว่า
อนุโมทนาค่ะ
ได้หลายอย่างได้บทเรียนและได้ความรู้จากคุณรู้แล้วก็ พี่จิตอาสาทั้งหลาย แล้วก็ที่ออกมาแชร์ประสบการณ์ด้วยนะคะ เหมือนกับแลกเปลี่ยน ความรู้หรือว่า ศึกษา ทุกอย่างที่ว่าบางครั้ง เราเรียนในหนังสือเนี่ยมันได้แค่หนังสือแต่ประสบการณ์จากชีวิตของคนเนี่ยมันได้มากกว่า ก็เลย พยายามทำตรงนี้ให้ได้มากที่สุดนะคะ พยายามตื่นพยายามฟังนะคะ ก็ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ที่ได้เข้ามา ดู สุ่มครั้งนี้นะคะ แต่หน่อยก็ดูมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วค่ะ ตั้งเดือน พฤษภาเมษาที่แล้วค่ะว่าหน่อยเคยสมัคร ในค่ายใน รู้สึกจะเป็น วิชารามหรือเปล่านะคะ อยู่ที่ครั้งที่2นะคะหลักสูตร7 ปีนะคะ
ค่ะ
หลักสูตร7 ปีนะคะหน่อยก็พยายามพัก
ค่ะ
ส่งการบ้านเท่าไหร่มีแต่ดู ไม่ค่อยได้ส่งนะคะรู้สึกจะเป็นรหัส64284นะคะไม่ทราบว่ายังเข้าอยู่ยังเป็นนักศึกษาอยู่หรือเปล่า
ยังเป็นค่ะสมัครแล้วได้รหัสแล้วนะคะก็เข้ามาร่วมเรียนรู้ส่งการบ้านการมาฟังหมู่ก็คือการมาร่วมนะคะ แต่ว่าถ้าเรามาส่งด้วยนะคะเรามาส่งการบ้านของเราด้วยเนี่ยเราจะเห็นความต่างนะคะ
ค่ะ
ระหว่างการฟังหมู่ซึ่งก็ได้ประโยชน์แล้วล่ะได้ประโยชน์แล้วนะคะแต่การมาส่งการบ้านก็จะได้ประโยชน์เพิ่มขึ้นซึ่งแต่ละท่านก็จะมีสภาวะของตัวเองนะคะว่าโอ้มันแตกต่างกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
อนุโมทนากับอาชลิดาค่ะ
ค่ะสาธุค่ะ
เอาชนะกิเลสได้แล้วก็เก็บประโยชน์ได้นะคะคุยกับกิเลสรู้เรื่องแล้วก็พากิเลสมาบำเพ็ญฟังหมู่นะคะค่ะอนุโมทนาค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะจะ ทำทุกวันทุกวันค่ะก็ทำได้
ค่ะ ค่ะดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เชิญอัพเพิ่มพูนค่ะ